เมืองโบราณศรีเทพตั้งอยู่ที่ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่มีพื้นที่ต่อเนื่อง พื้นที่นำเสนอประกอบด้วย พื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ และพื้นที่โดยรอบโบราณสถานเขาครังนอก และโบราณสถานถ้ำเขาธมรัตน์ มีขนาดพื้นที่นำเสนอ ห้าพันสี่ร้อยสิบห้า ไร่ โดยเกณฑ์ที่เสนอขอรับการขึ้นทะเบียนมรดกโลก คือเกณฑ์ข้อที่สองและเกณฑ์ข้อที่สาม เมืองโบราณศรีเทพมีองค์ประกอบที่สำคัญและโดดเด่น สี่ ประการดังนี้ หนึ่ง เมืองโบราณศรีเทพมีรูปแบบผังเมืองที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ โดยผังเมืองขยายเป็นสองชั้นซ้อนกัน เรียกว่าเมืองในและเมืองนอก สอง ศาสนสถานเขาครังนอก แสดงถึงความเป็นมณฑลจักรวาลที่หลงเหลือหลักฐานค่อนข้างสมบูรณ์ สาม ศาสนสถานถ้ำธมรัตน์ที่มีความสำคัญของศาสนสถานประเภทถ้ำ สี่ ประติมากรรมสกุลช่างศรีเทพที่มีความโดดเด่นและแตกต่างจากประติมากรรมในยุคสมัยเดียวกัน โดยเป็นประติมากรรมสลักลอยตัว เอียงตน และมีลักษณะสีหน้าผสมผสาน ตามความเห็นของศาสตราจารย์ชองบัวสรุเย่ หากเมืองโบราณศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลก จะสร้างประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนชุมชนนอกจากนี้เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศ สร้างความภาคภูมิใจของคนในประเทศ รวมทั้งส่งผลดีต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศที่เกิดจากต้นทุนทางวัฒนธรรม และที่สำคัญเป็นการกระจายรายได้ไปสู่เมืองรอง จึงถือเป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดการอนุรักษ์เพื่อส่งต่อไปยังอนุชนรุ่นหลังสืบไป